โดยเฉพาะท่อนแยกมันจะมีลูก
โอ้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 โหโหดมาก
E minor ลูกอะไรลูก พลิกลูกเลื่อนลูกต่ำลูกสูงมันมีอยู่หมดเลย
เคลี้ยงพี่หมีเลยเหรอลูก
แต่ไรอันนิ่งมาก แล้วเขาสามารถนำพาเพลงนี้ไปแบบสวยงามมากอ่ะ
มาพี่หมี
คือเราฟังแล้วเรามีความสุข แล้วก็หวังว่า2 ล้านก็จะเป็น3 ล้านนะลูกนะ
โอ้ย ล่วง
ไปเรื่อยๆโชคดีไรอัน เชิญพี่ฮายครับ
ค่ะ เพลงนี้มันเป็นเพลงที่ตายไปแล้วค่ะเหมือนมันเป็นเพลงที่ถูกลืมไปแล้วทุกคนเพลงนี้ถ้าฟังจริงๆพี่ไฮฟังจริงๆไม่เกิน3 ครั้ง
ไม่ชอบพี่หมีเหรอลูก ชอบพี่หมามากกว่าเหรอ พี่หมีโอ้โหเดือดเด้งดึงเด้งดึงเลย
หยิบ แล้วอันก็ร้องรู้ว่าหนูไม่ได้หยิบมันมาร้องเลยใช่ไหมลูก คือมันมีลูกที่ไม่สวยหลายจุดมากที่หนูร้องแล้วมันต้องละเอียดกว่านี้ความที่เป็นไรอันอะแต่ว่าเราเข้าใจได้ไรอันไม่เคยร้องมาก่อนเราเชื่อ แต่ก็ด้วยเสียงของหนูหนูประคองหนู
เอ๋
หนูอารมณ์อยู่
ย
หนูประคองมันแบบยังไม่ไพเราะอะ
อ่ะอันไหนเอาเป็ดเหรอ่ะเอ้ยเอาพี่ไก่เหรอ
ไม่พูดอะไรเยอะแหละรัก
พี่ไก่เหรอเอาไหม
เชิญพี่เอครับ
เอาพี่ไก่ไหม
แต่จริงๆนะเขาพยายามประคองเมโลดี้นะคะวันนี้ที่เห็นอยู่แผลเดียวเลยก็คือท่อนแรกอะลูกรักของใจ นี่ทองรักสาวตัวรักสาวจุด